สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ YouTube ช่อง Nattawan Official นะคะ อันนี้ ตื่นแต่เช้าไปซ้อมเหมือนเดิม หัวหน้านัดเที่ยงตรงบ่ายโมงตรง ก็เลยมาแวะ ซื้อชาเขียว เพราะว่ากินกาแฟไม่ได้ ก็เลยต้องกินชาเขียวแทนนะคะ แวะซื้อชาเขียวที่ อินทนิลแต่ก็มื้อนี้พอดีเรามีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตมาเลี้ยงชาเขียว เพิ่นเป็นเจ๊ใหญ่
คนที่ชูปี
ระดับเป็นเมียผู้กำกับนะคะ มาเลี้ยงชาเขียวของเรา คนนี้ค่ะ
คนที่ชูปีค่ะ
เจ เจใหญ่ใจสปอร์ต
ที่นำมาเนี่ย
คอนเซปต์การแต่งตัววันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาในธีมว่าเป็นพระ <laughs> มาในธีม
เรื่องค่ะเรื่อง เรื่อง
ค่ะมื้อนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นมาเลี้ยงชาเขียวเราก็ อาศัยบุญบารมีของเพิ่น กิน บอกง่ายๆคือกินนำเพิ่น ก็เดี๋ยวมา รอชาเขียวสักครู่หนึ่งค่ะแล้วก็เราจะเข้าไปบ้านพักกัน เพราะว่า น่าจะทันเวลาที่หัวหน้านัด คิดว่าทันแน่นอน เพราะว่าตรงเวลาแน่นอน ยังไงก็ไม่เลทแน่นอน เพราะว่าเราไม่กล้าเลท <laughs> นี่ก็ จริงๆดีใจมากเลยนะ เป็นคนเลี้ยงชาเขียวอะ
ผู้ติดตาม คนเดียวเท่าไหร่ ผู้ติดตามคนเดียวเท่าไหร่ดีใจด้วยนะ
<laughs> ดีใจด้วยใช่ไหมคะ
ได้300
ถ้างั้นพี่ก็เลี้ยงหนู
ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับหรือยัง
อ๋อ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ขอบจริงๆจริงๆไม่ใช่แฟนคลับนะ จริงๆก็เป็นพี่ๆแม่ๆใช่ไหม เพราะว่าพี่ๆแม่ๆที่น่ารักนะคะ ที่
อย่าลืมกด
กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง
สับ กด subscribe
<laughs> ให้ Nattawan Official นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ๊ใหญ่เมียผู้กำกับของเรา เพิ่นสิสั่งหยังค่ะ ส่วนน้องโบสั่งชาเขียวไปแล้ว เพราะว่ากินกาแฟไม่ได้ค่ะ ก็อาศัยเอาคาเฟอีนของชาเขียวแทน ของกาแฟนะคะ ตอนนี้เจ๊ใหญ่กำลัง เร่งอยู่ค่ะว่าเจ๊สิสั่งหยัง เจ๊กลับมาในธีม พระวัดป่านะคะ <laughs> เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะ
กลับด้วย
ได้มาแล้วค่ะ ได้กาแฟกับชาเขียวมาค่ะ อันนี้เจ๊เลี้ยง เพราะว่าเจ๊มันเป็นเมียผู้กำกับ เจ๊ก็เลี้ยงวันนี้เจ๊ใจดีค่ะเฮามากับผู้ใหญ่เฮาก็สิได้อานิสงส์แบบนี้นะคะ สงเจ๊เราก็สิมี เจ๊กิน
ค่ะพอแล้วค่ะ
เจ๊เราก็สิกินกาแฟ กาแฟแบบกาแฟเพียวๆ
สังเกตเถอะค่ะสิใส่มาเฮ็ดหยังซั้นเดะ อั่นเสื้อสีเหลือง
<laughs>
เล็บสีแดงเสื้อสีเหลืองให้คนเหลียวเบิ่งซื่อๆนี่ มาเฮ็ดหยังซั้นเดะงงหลายซั้นเดะ
คนเหลียวเบิ่งเพิ่นเบิดร้านกาแฟเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาในธีมวัดป่า <laughs> คือสีเหลือง โอเคกำลังจะเข้าบ้านพักแล้วค่ะ ฝากช่องณัฐวรรณ Official นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐวรรณ Official ด้วยนะคะ พี่อ้อนก็มีช่องนะคะ พี่อ้อนเป็น
ช่องไร้สาระอ้อน
<laughs>
อัจฉรา channel ค่ะ
ค่ะช่องของ พี่อ้อนเพิ่นสิแบบติดลมบนไปแล้วค่ะ แฟนคลับเพิ่นหลายค่ะเพิ่นแฟนคลับเพิ่นหลาย
บ่แม่นค่ะอาศัย FC ทั่วไป
แฟนคลับเพิ่นหลายเพราะฉะนั้นก็ของพี่อ้อนเป็นอ้อนอัชรา Channel นะคะ ของน้องโบพึ่งเฮดเป็นณัฐวรรณ Official ค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านพักค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ